สวัสดีครับ รีวิวต่อเนื่องครับ อยู่ในอำเภอ
เขาฉกรรจ์
เขาฉกรรจ์ไม่อยู่ในวังน้ำเย็นเลย ก่อนจะถึงรอยต่อ เขาฉกรรจ์ยังไม่ถึง อยู่ในเขตอำเภอวังน้ำเย็นครับ จังหวัดสระแก้ว ก่อนจะถึงวังน้ำเย็นก็เดี๋ยว เออก่อนจะถึงสระแก้วก็ต้องผ่านอำเภอ เขาฉกรรจ์ตำบลเขาฉกรรจ์อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ถนนสามหนึ่งเจ็ด จากอำเภอวังน้ำเย็นไปอำเภอเขาฉกรรจ์
อ๋อเขาฉกรรจ์มันอยู่ในอำเภอวังน้ำเย็น เมื่อกี้เห็นแล้วป้าย
สระแก้วนี่อำเภอท่าตะเกียบเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ เลี้ยวซ้ายถนนตรงเนี้ยตรงป้อมเนี่ย อำเภอท่าตะเกียบ จันทบุรีก็โยเทิร์นกลับนะสระแก้วไปตรงไปข้างหน้า เพื่อจะได้ถ่ายเยอะๆไหมล่ะเรียบร้อยล่ะ นี่ครับปั๊มปตทเขาฉกรรจ์อยู่ขวามือ ถนนสามหนึ่งเจ็ด ที่ว่าการอำเภอเขาฉกรรจ์นี่ขวามือขวามือ สระแก้วนี่ยี่สิบเจ็ดเออยี่สิบโลนะไปปราจีนนี่ร้อยแปดโลจากตรงเนี้ยจาก ปั๊มปตทเขาฉกรรจ์นะก็มีปั๊มเชลอยู่ด้วย ส่วนอำเภอเมื่อกี้เลี้ยวขวาไปข้างในอ่ะ นี่มีตลาดนัดอยู่ด้วยครับ โอ้ตลาดใหญ่แม่ค้าหน่อย แม่ค้าหน่อยหน่อยอันนี้ก็ยากหน่อยนะตลาดนัดนะ ว่าส่วนทางของการ ซื้อขายเดี๋ยวนี้ไปอยู่ในออนไลน์หมดแล้ว เด็ก เด็กวัยรุ่นโอ้โหเขาฉกรรจ์โอ้โหดูนะ เขาทำแบบว่า บันไดเดินตามขอบปูนนะนะ สวยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว มีพระพุทธรูปด้วยนะองค์ใหญ่นะ แต่ว่า คงเป็นวัดอยู่ สวนรุกขชาติเขาฉกรรจ์ครับอยู่ขวามือ อำเภอเขาฉกรรจ์ครับ ก่อนจะถึงสระแก้ว ยี่สิบโลอ่ะก็ต้องเจอเนี่ยวัดอ่าอำเภอเขาฉกรรจ์ก่อน นี่ด้านหลังก็มีสวนสาธารณะเขาฉกรรจ์ด้วยนี่ฮะตัวเมืองของเขาอ่ะ นี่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  ตะดนปกปะ โคลงเคลงโคลงเคลงเอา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  หลุมเยอะอ่ะตัวนี้หลุมเยอะแต่ต้องซ่อมบำรุงใหม่อ่ะ ถนนสี่เลน กล้องสั่นเลย กล้องสาย โชควัฒนาหลังคาเหล็ก หลัก วัสดุก่อสร้างเยอะโชควัฒนาโอ้โหร้านใหญ่สภ.เขาฉกรรจ์อยู่ซ้ายมือครับ นี่ฮะสถานีตำรวจภูธร เขาฉกรรจ์ อยู่ซ้ายมือเมื่อกี้ฮะ ริบยาวเลยครับจากอำเภอเขาฉกรรจ์ไปสระแก้วครับ ต้นยางนาเขาเขาสามไม่โค่นทิ้งก็ตัดกิ่งไง แม่ไปโดนสายไฟ สงสาร โดนตัดกิ่งเหลือซีกเดียว มันดีกว่าโค่น
ถ้าคนอีสานเขาบอกว่าต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะเขามีพวกเทวดาคุ้มครองเขาไม่ค่อยกล้าตัด
วัดบ้านนาทานน้ำไหลบ้านนา หนึ่งจุดห้าทานน้ำไหลทานน้ำตก เป็นเรื่องเลยครับท่านผู้ชม
โอ้ย
ว่างอีกแล้วครับ
อะไรขับรถขับรถหนี